สวัสดีครับ พบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจัดอันดับของกองหน้าไปแล้วนะครับ ว่าเฮ้ยมีแผนมีนักเตะคนไหนที่ติด top นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ตรง กิจกรรม Footy World นะครับ มีนักเตะเป็นกองหน้านะครับ นั่นก็คือ Kenny Dalglish นะครับที่ติด top หนึ่งในสามนะครับนี่เป็น top สองนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ King Kenny Dalglish หน่อยแล้วกันครับในโหมด Manager ว่าเขาจะดีมากน้อยขนาดไหนครับผมทำไมถึงติดอันดับสองอ่ะดูซิว่า เอ ไอ มันดีจริงหรือเปล่าครับ ว่าไปแล้วไปชมกันเลยดีกว่า
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
ในส่วนของ King Kenny Dalglish นะครับ ตอนนี้ก็อันนี้คือซื้อมานะครับ แล้วก็คือเอามาลองเลยนะครับ ดีไม่ดี ถ้าดีก็อาจจะใช้ต่อ ถ้าไม่ดีก็ขายทิ้งนะครับ ซื้อมาอยู่ที่ หกพัน ล้านประมาณนี้นะครับผม มาดูรายละเอียดกันหน่อยแล้วกันนะฮะ skill โอมิน่าล่ะ ไม่ได้อัพ skill นะครับผม โอ้ เมื่อกี้เลี้ยงร่างกายลูกโหม่งเอาเป็นอะไรดี เลี้ยงบอล หรือลูกโหม่ง ถ้าเลี้ยงบอลนี่คือ อ๋อ ลูกโหม่งล่ะ การกระโดดสมดุล ร่างกายแข็งแรง จริงๆก็ได้ได้หมดเลยนะ เอาเป็นการเลี้ยงบอลแล้วกันนะ โอ้มีน่าล่ะ ไม่ได้อัพนี่เองนะฮะ เอาไปลงแรงลงเรื่อง <laughs> ไม่ไหวเลยนะฮะ อ่ะ ลองดูนะ ในส่วนของ King Kenny Dalglish นะครับ หลังจากที่อ่าเม็ดส้มนะครับ เทนสามสิบนะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill สี่ดาวนะครับ อ่า ในเรื่องของเท้าดีแน่นอนนะครับ เหมาะกับสาย Head to Head หรือว่าทุกสายนะครับ เพราะว่าเท้า ห้าห้า นะครับ เท้าไหนก็เข้าหมดนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับ มาดูในเรื่องของฝีเท้ากันครับ ฝีเท้าไม่แย่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ ก็น่าจะดีนะ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อุ้ยความคล่องตัวสูงมากเลยนะ การยิง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม พาด ยิงเยอะอยู่นะทุกคน หรือว่าเราอัพเลี้ยงเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ การจ่ายบอล หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คุณสมบัตินะครับ มียิงปั่นโค้งเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกล ยิงไซก้อย มียิงสามนะครับ เหนือชั้นหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นเกมลูกสูงเกมรับปานกลางนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไป ลองกันหน่อยนะครับ โอ้ เป็น ต้องเป็นตรงนี้นะ ต้องเป็นตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง Kenny Dalglish หน่อยแล้วกันครับ สักสองเกมในแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นะครับผมว่าจะดีมากน้อยขนาดไหนครับ ไปชมกันเลย อ่ะ ก็ต้องบอกว่า อ่า ไม่ได้อัพ skill นะครับ ปล่อย bot ไปนะครับ
And a warm welcome on what is a fine day for football, and delighted to be able to report.
เหลือยี่สิบแปด เองนะ <laughs> ดาวจากสามสิบสอง สามสิบสาม นะครับ ผม
I'm Derek Ray, perched here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
เหลือยี่สิบแปด นะครับ ดู ซิว่าจะกลับขึ้น มาที่สามสิบ ดาวได้หรือเปล่าครับ สองเกม นี้
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
ในส่วนของ เฟนเดอร์จาคัว นะครับเป็น ผู้มาเยือนนะครับผม
It's Arsenal taking on Liverpool.
เอาด้วยแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow ครับ
Well, this should be interesting today. I like the makeup of both teams.
เริ่มเกมครับ
They really do have a good balance of attacking and defensive qualities.
อาร์เซนอลเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับ
But the team that has the greater
ไปครับ
Will probably come out.
คาร์ลอสโตลูกนี้โดนโรเบโตคาร์ลอสนะครับ ตัดไปได้ครับ ครับ ดันกิชซีดานไหลสวยครับ โอ้ลูกจังหวะนี้ซีดานไหลมาที่คาร์ลอสและคาร์ลอสจะจบไหม โอ้โหและจบไปครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับผม แม่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือกองหน้าหายไปไหนนะ ทำไมต้องเป็นโรเบโตคาร์ลอสรับจบนี่ครับโอ้โหดันกิสอยู่นี่นะทุกคน
Goal is.
เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้นี้ดันกิส
Pace and power, there was no stopping him there.
ดัน กิสโอ้โหเติมอยู่ตรงกลางเลยนะครับ อ่ะ ขึ้นนำไปก่อนนะครับในนาทีที่ประมาณเจ็ดนะฮะ ดันกิสอยู่ตรงนี้นะตัวเล็กๆนี่นะครับผม ครับลูกนี้ไหลมา โอ้ก็ถึงนะครับเดวี่เปิดมาอย่างนี้โอ้โหลูกนี้
Well, what a save that is.
<laughs> ยาชิน
He was so
เซฟติดมือเลยครับ ออกบอลมาตรงกลางสนามไม่มีใครครับ เป็นบอลของอาร์เซนอลครับ ลูกนี้ไหลสวยฮะ และลูกนี้ จบไปแล้วโอ้เสาแรกซะด้วยครับโยนครับ โดนตีตื้นมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในนาทีที่ยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเองครับ
Well, just look at this again.
ลูกนี้ซีดานนะครับไหลสวยนะแล้วกูลิตนี่ก็แทงทะลุช่องนะครับเบคเคนบาวเออร์นะครับ
Could be better, but that's a great individual goal.
งึกงึกงักนะครับโดนโยนครับ พลิกหลบสวยครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับ ไปครับ ตามหาลูกแรกของดันกิสกันหน่อย เอาลูกนี้ตัดบอล ไปฮะ โอ้เดวี่ที่กุลิตแม่ลูกนี้เอา เกือบไปเหมือนกันครับ โยนครับมาลูกนี้จ่ายไม่ดีครับเดวี่ เอาแล้วไม่เล่นบอลกันฮะ เดวี่เปิดมา แล้ว โอ้โหแล้วจังหวะนี้โอ้โหได้จบสกอร์นะครับซีดาน เป็นบอลหลุดออกกรอบนอก เป็นลูก corner ครับ และลูกนี้ยาชินเหมือนจะหลุด โอ้โหเดวี่นี่แบบ เปิดทั้งซ้ายทั้งขวาครับโอ้โหลูกนี้ติดบล็อกฮะเป็นลูก corner อีกรอบหนึ่ง ก็ต้องชมฝั่งนั้นเลยครับอัลฟองโซเดวี่นี่คือแบบ โอ้และลูกนี้ เขาเรียกว่า รับไม่ติดมือครับ
Well, as you can see, the cross play
อัลฟองโซเดวี่ครับเปิดมาให้ที่กูลิตนะวีล่าลูกนี้ก็กระโดดโอ้ยนี่นะครับ
so easy. It's a lovely goal.
ปัดอยู่นะทุกคนแต่คือ สุดปลายสุดปลายมือ ปัดไม่ออกครับก็เข้าไปครับ การจ่ายบอลของเราแปลกๆว่ะ เอามาใหม่ครับดันกิช ยูเซบิโอดันกิชจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วครับทุกคน คิงเคนนี่ดันกิชครับ กระโดดตีลังกาหนึ่งครั้งครับผมแล้วก็ ดีใจเหมือนท่าจูดเบลลิงแฮม
Well, look at the replay here, because they don't come much better than this.
ลูกนี้ครับ แหม่บอลทูมาให้ที่ดันกีชและลูกนี้โอ้โหมีเวลาง้างอยู่สักสองวิฮะ ไม่มีใครประกบก็เรียบร้อยครับผมยิงแรงอยู่แล้วดันกีช คือค่าการยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นไปเนี่ยคือมันยิงแรงยิงคมแน่นอนครับ อ่ะตอนนี้อยู่ที่สองประตูต่อสองครับเดี๋ยวไปดูการตัดเกรดหน่อยนะ หกจุดแปด อ่าโอเค ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับดีดีกว่าทุกคนเลย เอาละครับโอ้ดันกีชจังหวะนี้เอาละมาดูกุลิตครับจะเป็นลูก assist ไหมโอ้โหดันกีชครับ assist มาหนึ่งครับให้รุดกุลิตครับ เดี๋ยวเราย้อนไปดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ เกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้นะ ครับ
Well, just look how he
ครับ
defender.
ยูเซ
He loses balance and he still hits the target.
อังกีดมาที่กุลิตครับ
What a good goal that is.
แหมเป็นบอล จังหวะเดียวหมดเลยนะครับ ลูกนี้กุลิตแตะออกมาครับแล้วสวยครับผมดันกีดจะไปดีใจด้วยนะครับ คว้าตัวกุลิตไม่ทันฮะ <laughs> ยืนดีใจอยู่นั่นแหละนะครับ อ่าเป็นว่ายิงหนึ่ง assist หนึ่งนะครับในส่วนของดันกีดครับ จะดีมากน้อยขนาดไหนต้อง รอดู กันเลยครับครบเก้าสิบนาที ตอนนี้นาทีที่ห้าสิบเจ็ดฮะ เจ็ดจุดห้า นะครับดันคิด เอาเอาโอ้เกือบไปครับ ไปแล้วครับ ยูเซ ยูเซลูกนี้โดนแท็กบอลไว้ครับลูซิโอ เป็นจังหวะโต้กลับแล้ว ได้ไหมฮะ ลูซิโอโอ้ เอาเอาโอเคได้อยู่นะ ตูราม มาที่ครับดันกีดออกบอลมาที่กุลิตครับกุลิตพลิกบอลมาหนึ่งจังหวะครับและไหลให้ใครครับซีดานซีดานไหลที่คาร์ลอสเฉยเลย <laughs> เฮ้ยคาร์ลอสเติมสูงจังวะ ลูกนี้เปิดไหมคาร์ลอสไม่เปิดครับโอ้โห โอ้ยิงเองเฉยเลยคาร์ลอสอืม โรเบโตคาร์ลอสนะครับยิงไปสองเท่ากันกับ
Well, as you can see,
ยิงไปสองครับไม่เท่ากันกับใครครับ
he's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
อ่าลุ้น ลุ้นลุ้นแฮตทริกนะโรเบโตคาร์ล อส
Brilliant from him.
โอ้แต่เติมสวยนะ แต่ถ้าโดนตัดได้นี่ก็โอ้โหเติมสูงเหมือนกันฮะ ตอนนี้ก็นำไปที่สี่ประตูต่อสองครับ ครับลุกุลิต เอาละครับจังหวะนี้พลิกมาแล้วจะยิงไหมฮะยิงไหมฮะไม่ยิงฮะ แล้วยังไงโอ้ติดบล็อกครับติดบล็อกต่ออีกรอบนึง เอาละมีเวลาสิบนาที สิบนาทีไปเคนบาวเออร์มาที่รุดกุลิต รุดกุลิตกระชากออกมาแล้วกระชากมาทางซ้ายโอ้โหเพื่อนเยอะเอาแล้วจังหวะนี้ไปได้ครับยูเซยูเซพลิกไหม ยูเซไม่พลิกฮะออกมาทางนี้และเปิดออกมาที่โยนครับลูกนี้โอ้โห โอ้ห้าประตูต่อสองครับแม่จังหวะนี้ เปิดมาแบบไม่ต้องจับนะครับ ยูเซบิโอครับดึงคนมาถึงสองคนนะแล้วก็เปิดด้วยขวาครับบอลมาถึงหน้า ครับครับลูกนี้วอลเล่แบบไม่ต้องจับนะครับผม บอลไม่ต้องลงพื้น โอ้วิถีบอลแบบดีมากนะครับผม
And they will make the change now.
ขึ้นนำไปที่ห้าประตูสองครับอ่ะ และก็จบไปครับเดี๋ยวไปดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันนะโอ้ยคนที่ดีที่สุดนะครับได้เป็นดันกีดเลยนะครับโอ้โหมาเล่นเกมแรกก็ได้เรื่องเลยนะ
They were second
ได้เรื่องเลยนะครับ
facet of the game. They need to do a lot
ยิงห้าเข้าห้านะครับทุกคน โอ้ความแม่นยำเก้าสิบสาม ดันกีดยิงไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อย ดันกีดนะครับอ่านี่ครับนี่นะครับ ทีนี้ดันกีดนะครับ เป็น man of the match เลยนะครับเกมแรกก็ได้เรื่องแล้วนะครับยิงหนึ่ง assist หนึ่งนะครับจ่ายแปด success แปดนะครับ อ่ามีในเรื่องของ อัตราการสถิติการยิงหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ากรอบหนึ่งครั้งนั่นเองครับแล้วก็เป็นประตูไปนะครับแต่ว่าคนที่โหดที่สุดดูนี่ก่อนครับคาร์ลอส ยิงสองเข้าสองเลยโอ้โห โหดมากนะครับคาร์ลอสอ่ะเกมแรกประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันหน่อยดีกว่านะครับ อ่ะก็จากยี่สิบแปดดาวนะ ลงมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเหลือขึ้นมาที่ยี่สิบเก้านะครับอ่านไปดูเกมที่สองหน่อย เกมแรกถือว่าดันกิตสอบผ่านเลยนะครับ โอ้ ชุดทีมไหนเนี่ย โลโก้เยอะมาก <laughs> ชุดทีมอะไรเนี่ยโลโก้อย่างเยอะเลยนะ อ่ะไปดูเกมที่สองหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะจากสถิติของเรามันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ก็อะไรก็สามารถที่เกิดขึ้นได้นะครับ โอ วี อาร์ น่าจะเท่ากันนะครับ
On a perfect night for football with the floodlights beaming down. I'm Derek
วันนี้เหมือนจะเล่นที่บ้านเรานะครับผมเฟเดจากัวครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ซึ่งมาด้วยแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เช่นกันครับ
Is building nicely here, and we've got two teams
เริ่มเกมครับ
to play good football.
ดันกิตเป็นฝ่ายเคลียร์บอลครับ
It should be.
มาที่ยูเซบิโอ ครับ ซินดีนซีดานครับออกมาทางซ้ายครับให้ที่โรเบโตคาร์ลอสครับ เกมเมื่อกี้ถือว่าแบบฟอร์มสุดจริงๆครับสำหรับคาร์ลอส แหมลูกนี้จะไปเองเฉยเลย <laughs> คาร์ลอสจะไปเองเฉยเลย มาที่กุลิตครับ กุลิต ซีดานแม่ลูกนี้ จ่ายเบาไปหน่อยครับซีดาน เตโอเอ็นองเดส พลิกบอลมาที่บาเทนครับ ไหลมาที่บาเทน เตโอบันทูกันครับ ลูกนี้เข้ากลางมาบาเทนลูกนี้โอ้โห คือคิดได้ยังไงเห็นช่องได้เฉยเลยครับเมื่อกี้ชนเสานะปัดออกไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เอา
Goal kick, just as it was looking promising.
<laughs> โยนครับจังหวะเมื่อกี้ ว้าวเฉยเลย ถ้าตรงกรอบก็เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้โยนครับ เอ้ยยาชินยาชินแล้วทีเอาแล้วไปได้ไหมไม่ได้ยังได้ไหมยังได้อยู่ สู้หน่อยสู้หน่อยไม่ได้ครับ ตูลาม
Gullit. Toure.
ยายาตูเล่พอบบี้ชาลตัน ลูกนี้เปิดสวยครับดันกิดพลิกบอลไม่ได้ครับผม
Stuck in.
เอาละลูกนี้เอาละลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับบาเทน เรียบร้อยเลยครับผม จ่ายไม่ดีครับโดนตัดบอลแล้วก็โต้กลับไปครับนี่จังหวะนี้โดนโต้กลับนะครับ แล้วลูกนี้ดันกิดไหลสวยครับไหลเบาๆครับให้ที่บาเทนนะครับ ขึ้นนำไปก่อนครับ จากผู้มาเยือนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่ยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเองโอ้
Goal had the effect of
โอวีอาร์น้อยกว่าเรานะแต่ว่า <laughs> จบสกอร์ได้ ดีกว่านะครับ โอ้ลูกนี้ทำไมตูลามมันจ่ายบอลไม่ค่อยดีวะ มันจ่ายเบาครับทุกคน เอาละ เอาละตูลามไปไหนแล้วตูลาม โอ้
diving save.
มือยังไว ได้โดน corner เฉย ไม่รับก็แล้วแล้ว ครับจังหวะนี้ยังไม่โดนฮะ และลูกนี้เอาครับคาร์ลอส ไปหน่อยไปหน่อยคาร์ลอส speed ดีอยู่แล้วครับคาร์ลอส speed ดีอยู่แล้วคาร์ลอส คาร์ลอสโอ้ โอ้ไม่เข้าได้ยังไงวะเนี่ย หลุดเดียวขนาดนั้นนะครับคาร์ลอสไม่เข้าเฉยวะ โอ้ยโดนระบบล็อกแล้วล่ะครับดูดูจากสภาพดูจากทรงแล้วโดนล็อกแล้วครับ จังหวะที่เข้ามีนะ จังหวะอ่า คาร์ลอสเมื่อกี้นี้นะครับ หลุดเดี่ยวขนาดนั้นนะครับ ปกติเข้าแล้วนะครับ แต่โดนจังหวะล็อกไปหน่อยนะครับไม่เข้าเฉยเลย นะครับเอามาครับครึ่งหลังยังมีครับ ตัดเกรดหน่อยสิดันกิด ห้าจุดแปด นะครับผม โอ้มันขึ้นบอลกันไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
Now Cruyff.
โอ้โห
Roberto Carlos. Cruyff.
อีกฝั่งนี้
Dalglish now.
ทำให้แบบ กดดันขนาดนั้นเลย เอ้า
Well, they're doing their best to get on level terms here.
<laughs> ทำไมไม่ได้ลูก corner เหมือนกันกับเขาบ้างโอ้โห
Trailing. They need something special here.
เอาครับตัดได้ครับจังหวะนี้ คาร์ลอสอีกแล้วโอ้มันมาจากไหนวะเนี่ยโอ้คาร์ลอส พี่ก็เติมดีเกินคาร์ลอส เอาแล้วครับคาร์ลอสไม่กลับ ไม่กลับตำแหน่งฮะคาร์ลอส มีโอกาสจะโดนนะฮะนั่นไงช่องนี้ช่องนั้นว่างฝั่งซ้ายโอ้ช่องว่างฟังว่างทุกช่องว่างทุกช่อง อุ้ยเกือบเข้าครับ
Shot and not missing by much. Well, that would have been an excellent goal, but it means everything is still up for grabs here.
โอ้ บอกเลยนะว่าคาร์ลอสเป็นอะไรที่แบบเติมสุดเกินนะครับ ครับยูเซ่แม่ลูกนี้ จ่ายไม่ดีครับดันคิดโดน แท็กบอลจากด้านหลังอะ เอาจ่ายให้พี่
In terms of possession.
ไปครับลูกลูกนี้คาร์ลอส
Roberto Carlos.
พลิกมาแล้วครับให้ที่ดันกิช ดันกิช
Circumstances against
พลิกบอลกลับมาไหลมาที่คาร์ลอสและลูกนี้เอาแล้วยูเซ่โอ้โห เอาละครับแปดสิบสามครับผม ตีตื้นขึ้นมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้แต่คาร์ลอสคือแบบยอมจริงๆนะ เติมดีจัดจริงๆนะครับนี่มัน invert มาที่ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม หรือเปล่าวะ
And he finds the back of the net.
เราไปกดอีท่าไหนวะเนี่ย คาร์ลอสนะครับเกมรุกขึ้นมาเป็นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม เฉยเลย
Change now. So underway
จากแบ็กซ้ายนะครับผม
back of that leveler.
ขึ้นมาเป็น invert ซี ดี เอ็ม นะครับ
Zambrotta.
เอาละลูกนี้
So much focus
ต้องโอเคเยี่ยมครับ
completely focused.
คือไม่แพ้ก็ดีใจสุดๆแล้วล่ะนะครับ โอ วี อาร์ ทีมของเขาน้อยกว่าเราอีกนะต้องบอกงี้นะ
Gianluca Zambrotta.
แต่ถ้าโดนก็คือระบบเล่นแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าโดนนี่คือระบบเล่นนะครับ โอเคเราพูดไว้ก่อนฮะเดี๋ยวโดนระบบเล่นนะฮะ <laughs> เอาไปดูการสังเกตหน่อย
And that is going to be
ห้าจุดเจ็ด โอ้โห
in the end.
คือ
Well, Derek,
ได้บอลไม่ได้เลยนะครับโดนแท็กบอลตลอดนะครับดันกิด เกมเมื่อกี้นะครับเล่นไม่ออก ยิงห้าเข้าสามนะครับแล้วก็เป็นประตูสอง อ่าคนที่โอ้โหเห็นไหมบอกแล้วคาร์ลอสคือแบบตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะครับคาร์ลอสคือแบบเติมดีมากนะครับ หรือว่าเติมดีเกินไปก็ไม่รู้นะ แปดจุดหนึ่ง นะครับคาร์ลอส อันในส่วนของ Kenny Dalglish นะครับอยู่ตรงนี้ครับ หกจุดหก เท่านั้นเองนะครับโอกาสได้บอลน้อยนะครับผมแล้วก็เสียบอลง่ายนะครับ อ่าได้ยิงหนึ่งครั้งไม่เข้ากรอบนะครับ อันในส่วนของดันกิสนะก็ให้ความรู้สึกว่า อ่าแล้วแต่แล้วแต่เกมแล้วกันเกมบางเกมที่กองหลังแน่นๆนะครับอาจจะพลิกบอลยากนิดหนึ่งนะครับ กองหลังที่แบบมีเพ pressing เยอะๆนะที่เขา อ่ากด pressing สามขีดอะไรพวกนี้อาจจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเกมไหนที่การ pressing น้อยเนี่ยดันกิสก็จะมีพื้นที่มีโอกาสในการพลิกบงพลิกบอลแล้วก็หาช่องได้ดีกว่านะครับเห็นว่าดันกิสอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยจะจะมี assist ให้นะครับให้บาเทนนะครับผม ก็ถามว่าเป็นไงบ้างนะครับก็ ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ครับผม ได้อยู่นะครับใครที่สุ่มตัวดันคิดมาได้ก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครคิดจะซื้อดันคิดมาเล่น manager ก็มองว่า อาจจะ อาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้นะครับ มองว่าอย่าง ยู ซี บี โอ หรือว่าโยฮันครับ ซี เอ เอ็ม อะไรพวกนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ ยู ซี บี โอ หมายถึงว่าร่างร่างเก่าๆในกิจเก่าๆอะไรพวกนี้ยังพวกร้อยสิบสามอะไรพวกนี้ยังยังได้อยู่แม้กระทั่งโรนโด ซี อาร์ เจ็ด อะไรพวกนี้นะครับร้อยสิบเอ็ดเนี่ยก็ยังยังพอไหวอยู่นะครับ นะแต่ถ้าใครที่อยากจะลองก็ได้เลยนะครับดันคิด ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ไม่แย่ไม่แย่ครับผม ถ้ามีงบก็จัดก็ได้ แต่ถ้าไม่มีงบก็ใช้ตัวเดิมๆไปได้อยู่ครับ เดี๋ยวรอตัว อาร์ เก้า ที่อนาคตไม่รู้จะมาเมื่อไหร่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ